สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ สวัสดีปีอ่าสวัสดีปีเก่าแล้วก็ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มาทักทายมาพูดคุยกันหลังหวยออกสักนิดนึง ว่าดัชนีตัวเลขเป็นยังไง <laughs> สำหรับงวดนี้ อ่ากินมาม่าไปนะครับกินมาม่าอ่าส่วนใครมีเงินก็ฉลองกันไป ส่วนผมไม่มีนะครับงวดนี้ผิดหวังกันอีก หลังจากที่สมหวังมาในงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็มาผิดหวังกันซะ ก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับก็ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเข้ามีถูกนะครับงวดที่ผ่านมานั้น อ่า อ่ะงวดนี้ <coughs> มาดูงวดนี้กัน หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหกนะครับสองตัวล่างออกห้าแปดอันนี้เป็นสามตัว สามตัวนะครับ โฟกัสกันที่หนึ่งเก้าหกเนี่ย <laughs> ว่าทำไม ว่าทำไม มันถึงไม่มาให้ มันน่าจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดถ้าห้าเจ็ดนี่ก็ยังเข้านะครับดันไปเป็นหนึ่งเก้าหก ที่จริงหนึ่งเก้าหกที่จริงเก้าหกเนี่ยผมให้ไปงวดก่อนหน้านะงวดที่ออกอ่าเก้าสามนะผมให้ไปสองชุดสามหกกับเก้าหกมันดันไม่ออกซะ มันดันมาออกงวดนี้นะครับ โอ้ ผมละเซ็งขนาดอะ งวดออกเก้าสามเนี่ยผมให้สามหกกับเก้าหกนะครับไม่ออกนั่นมาออกงวดนี้เก้าหก แต่ถามว่ามีออกมีเข้าไหม ชุดปักหลักของผมนี่ไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะหลักหน่วย หลักหน่วยบนนั้นผมยืนที่หกนะครับผมยืนให้ที่หก อ่าถามว่ามีเข้าไหมมีนะครับมี มีชุดเลขวิ่งบนนะครับเลขวิ่งบนนั้นผมให้ไปสาม สามสูตร นะครับคุณผู้ชมผมให้ไปหลักๆนี่สามสูตรก็เข้าอยู่สองสูตรก็คือ เก้ากับหก ที่จริงผมให้ไปทั้งหมดสี่สูตรนะครับสี่สูตรแต่สูตรนี้ผมไม่ได้ยืน อ่าสูตรนี้ผมไม่ได้ยืนผมให้ยืนไปสองสูตรอ่าสามสูตร แปด เก้า หก ให้ยืนไปที่แปด เก้า หกนะครับอ่าถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูใน ในสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวของผมนะที่ผมให้ยืนผมว่าสองตัวนี้ยังไงก็ต้องต้องมาแน่ๆตัวหนึ่ง ก็มานะครับมามีชุดนี้ที่เข้า ก็คือพูดตรงๆนะครับ <coughs> พูดตรงๆว่ามีชุดนี้แหละที่เข้านอกนั้น มีแต่เข้าหลักหน่วยเพราะว่าหลักหน่วยนั้น ผมยืนไปที่หก สูตรนะครับสูตรมันได้หกตัวเดียว ก็คือสูตรเลขวิ่งอ่าเลข เลขเด่นนั่นแหละ สูตรเข้าที่หก หก เจ็ด เก้า สำหรับหลักหน่วยนะมันก็ดันมาทั้งสิบทั้งหน่วยซะ ส่วนหลักสิบนั้นผมลังเลก็บอกตรงๆนะว่าลังเล เพราะว่าในคลิปที่ผมให้หลักสิบนะครับนะครับคุณผู้ชมเข้าไปดู ผมมีอีกชุดหนึ่งที่ผมให้อยู่ก็คือชุดนี้ สูตรตัวนี้นะครับ ผมให้คุณผู้ชมดูอยู่แต่ว่า คือพูดตรงๆว่าผมลังเลผมไปเอาชุดที่มันไม่เข้าซะ ซึ่งก็ว่ากันตามตรงนะครับ คือเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนอ่าอันนี้คือพูดตรงๆนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ถูกก็ผิด ก็มีชุดนี้ชุดเดียวนะครับที่เข้า ชุดนี้ นอกนั้นก็พลาดไปพลาดไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง ส่วนบนนั้น เข้าเฉพาะหลักหน่วยในชุดปักหลักนะครับส่วนล่างก็เข้าเฉพาะหลักหน่วยในชุดปักหลักเหมือนกัน ล่างนั้นมีแปด ในตัวเด่นนะครับ บนนั้นก็มีหก อ่าในสูตรอ่าในในคลิปนี้ผมวิเคราะห์ วิเคราะห์แล้วผมเอาหนังสือมาให้ดูนะครับผมเอาหนังสือสองเล่มมาให้ดูก็คือเล่มนี้ ที่ผมเข้าไปดูในคลิปตัวเองนะผมวิเคราะห์ว่า คิดว่าอ่า หกกับเก้านี้ยังไงก็มาซะตัวหนึ่งเป็นอย่างน้อยเพราะว่าผมรู้ตำแหน่งแล้วนะที่ผมวิเคราะห์ให้ หกกับเก้านี้คิดว่ายังไงก็ต้องมาตัวหนึ่ง เพราะว่าหกมันก็มาชนกับตัวนี้นะครับมาชนกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมสามารถยืนได้เลยว่ายังไงก็ต้องมานะครับไม่มาบนก็มาล่างงวดนี้ก็มาบนละ ตัวนี้ก็เหมือนกันซึ่งผมว่าคือเขาหลุดไปเขาก็กลับมาเดินต่ออีก หลายงวดละสามสี่งวดแล้วนะ หลังจากที่เขาหลุดไปนะครับ อันนี้ก็หกสามอันนี้ก็เก้านะครับผมเคยบอกเออผมบอกอยู่ว่าให้เอาถ้าคุณผู้ชมจะเอาชุดนี้มาจับกับชุดนี้ซึ่งมันก็ได้ตรงๆนะครับได้สี่ชุดเองบน แล้วก็เก้าตัวนี้นะเก้ากับห้า มันก็มาชนกับตัวนี้ อันนี้ที่ผมให้ดูนี่ผมผมให้ดูตอนผมวิเคราะห์นะวิเคราะห์ในชุดสูตรเลขวิ่งนะครับไม่ใช่ว่า หวยออกแล้วผมมาเอามาให้ดูนะครับคุณผู้ชม ก็ เข้าไปดูได้ในคลิปนั้น ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้ ซึ่งก็มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวคลิปนี้คลิปเดียวที่มันเข้าส่วน อีกอันนึง ก็คือตัวนี้ซึ่งกลับมาละ งวดที่ผ่านมานั้นเขาเขาให้สอง สองนั้นไม่มานะครับ สองนั้นไม่มาซึ่งมันก็มาชนกับตัวนี้ นะครับ มาชนกับตัวนี้ ผมก็ว่าผมยืนหกไว้แล้วนะหลักหน่วย แต่หลักสิบก็ดันพลาดไปนะครับหลักสิบไป ไปจับเอาสูตรผิดมาอ่ะก็บอกตรงๆว่า คือมันไม่มีใครรู้หรอกว่า เลขมันจะออกตัวไหนเนาะ เลขออกแล้วนะครับเราถึงรู้ว่าอ๋ออันนี้สูตรมันถูกอันนี้สูตรมันเข้าอันนี้มันผิดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับในสูตรชุดนั้นที่ ให้คุณผู้ชมสูตรชุดสรุปนะครับที่ให้ผิดไป ส่วนเลขวิ่งนั้นก็มาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็หกอ่าเก้าหกนะครับชุดหนึ่ง อันนี้ก็ห้าแปดชุดหนึ่งแต่ว่า ในสี่สูตรนี้มันเป็นเลขบนนะครับมันเป็นเลขคำนวณหาเลขหลักอ่าหาเลขเด่นบน แต่ว่าห้ากับแปดนี่ก็ยังมาล่างหกกับเก้าก็มาบน ผมก็ชี้ให้ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมแหละชี้ให้ว่าเก้ากับหก อ่ะอยู่ไหนละ ส่วนตัวนี้แหละที่มันไม่มาให้นะครับที่เขาไม่มาให้ ก็คือตัวนี้ มันไม่ไปตรงกับที่ผมคิดไว้นะแต่ว่าที่ผมให้ดู สถิติเขามันเข้ามาตลอดงวดนี้ อ่าเป็นงวดส่งท้ายมันก็ดันมาพลาดซะ ผมบอกว่าให้จับชุดนี้ จับใส่กับตัวนี้นะครับจับใส่กับตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีซะ มันไม่มาให้นะครับ ถ้ามันมาให้มันก็โอเคอยู่ มันดันไม่มาซะ งวดนี้ ก็ถือว่าผิดนะครับแต่หน้าปกของเขามันมาล่าง หลังจากที่มันมาบนตลอดงวดนี้มันดันมาล่างซะ ตัวนี้ แต่ยังไงก็งวดหน้าก็ค่อยมาดูกันต่อมาตามกันต่อนะครับผมก็จะไม่ทิ้งหรอก ในชุดนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะไม่ทิ้งแล้วก็มาดูตัวนี้กันว่างวดหน้าเขาจะให้อะไร ใน มันจะตรงกันไหม คือถ้าตัวนี้ไม่ตรงถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่ตรงกับตัวนี้นะครับผมจะยืนตัวนี้ไว้นะผมจะยืนตัวนี้ไว้เพราะตัวนี้มันเข้าบ่อยเข้าดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันหนึ่งที่ผมชี้ให้ดู ก็คือหนึ่งสามเก้า วันนี้ก็เข้าเก้านะครับเข้าเก้า อันนี้ก็พลาดไปอะหลังจากที่เข้ามาตลอดที่ผมชี้ให้นะสามกับเจ็ดก็ไม่มาเลย อ่ะ นั้นไม่มาซะเลยนะเป็นงวดที่สามที่มันให้เข้าอ่าเป็นงวด ที่สอง พองวดที่สามปุ๊บ อ่ะไม่มาซะนี่ โอ้ ฝากความหวังผมก็หวังว่าเออมันจะคือมันมาตรงกันด้วยไง อันนี้ก็จับแล้วชนกันแล้วตัดกันแล้ว ก็มาชนกันกับตัวนี้ซะ แต่ตัวนี้ อาจจะไม่มาทุกงวดนะครับแต่ก็ยังถือว่าน่าจะเชื่อถือได้อยู่ก็คอยดูว่างวดหน้า จะเป็นตัวไหนนะครับอ่าผมจะมาอัปเดต มาให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่ สำหรับ สูตร อ่าสำหรับหนังสือนะครับส่วนสูตรผมก็ยังจะลงปกตินะครับก็ ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับก็มีเข้ามีหลุดยังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางถ้าชอบก็ค่อยตามนะไม่ชอบก็ ดูไว้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นก็ ก็ได้นะครับอ่าส่วนหลักสิบ งวดนี้ผมก็จะเอา สูตรชุดนี้นะครับชุดนี้อันหนึ่งแล้วก็ ชุด ที่จริงผมคำนวณไว้เยอะ ผมไปเลือกชุดนั้นเฉยๆส่วนนี้ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเก่าที่ผมลงในงวดที่ออกเก้าสามงวดที่ผ่านมาผมตัดทิ้งไปเลยนะ งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดแปดเก้าผมก็ตัดทิ้งไปเลยผมไม่เอาสูตรผมไม่ดึงสูตรชุดนี้ไปด้วยนะ งวดที่ผ่านมานะครับ ผมไปเอาอ่า อะไรอะ ห้าสี่สาม ถ้าตัดสินใจเอาสูตรชุดนี้ตั้งแต่แรกก็ดีละ <laughs> อ่ะก็ขอ กราบขออภัยสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็ ที่ ติดตามตัวเลขของผมแล้วทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนะก็ กราบขออภัยจริงๆ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับอย่างน้อยงวดที่ปีที่ผ่านมาผมก็ให้เข้า ผมไล่ดูแล้วก็ไม่ต่ำกว่าสิบงวดนะไม่ต่ำกว่าสิบงวดให้เข้ามาติดต่อกันสองงวดสามงวดก็มี สำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่าจะสิบกว่างวดขึ้นนะครับ ปีนี้ก็ค่อยคอยดูค่อยว่ากันใหม่สำหรับ ตัวเลข ก็ขอให้อ่าคุณผู้ชมสังสรรค์กันอย่างมีความสุขนะครับกินกันอย่างสนุกสนานใครที่กลับไปถึงบ้านแล้วนะครับก็ขอให้ มีความสุขกับครอบครัวและ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองครอบครัวของ คุณผู้ชมคุ้มครองตัวคุณผู้ชมนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปใน อนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับหรือ อะไรต่างๆก็แล้วแต่ คิดสิ่งใดก็ให้สมกับที่คิดนะครับก็ขอให้คุณผู้ชม โชคดีตลอดไป ก็สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีนะครับ